สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอุสาวดีแซ่หลี นักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ดิฉันนางณัฐธิดาธีรประดบกุล เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราสองคนอยู่ที่งานแผนและพัฒนาคุณภาพสำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์ และทราบไหมคะวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เนื่องจากในช่วงเวลาของเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี กองแผนงานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะกำหนดให้คณะภาควิชาและโครงการดำเนินการจัดทำงบประมาณเงินรายได้เป็นประจำทุกปี ซึ่งในปีนี้ก็จะเป็นปีบัญชีพ.ศ. 2566 ดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชีพ.ศ. 2566 เป็นไปตามวัตถุประสงค์และการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มหาวิทยาลัยจึงได้ออกประกาศเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2565 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำงบประมาณประจำปีบัญชี 2566
ค่ะและในวันนี้นะคะเรามาจะสรุปประเด็นสำคัญของหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 ในส่วนที่คณะภาควิชาโครงการที่เกี่ยวข้องมานำเสนอจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะหลักเกณฑ์การจัดทำงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 1. ภาควิชาโครงการจัดทำประมาณการรายจ่าย90%ของประมาณการรายรับประจำปีโดยประมาณการรายรับไม่ควรมากกว่าค่าเฉลี่ยของ3ปีงบประมาณย้อนหลังยกเว้นกรณีมีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นในปีงบประมาณ 2566 2. ภาควิชาโครงการมีรายได้จากการจัดการศึกษาเป็นส่วนใหญ่ควรจัดทำประมาณการรายรับตามแผนการรับนิสิตที่กำหนดไว้เนื่องจากจำนวนนิสิตรับเข้าใหม่มีแนวโน้มลดลงทำให้มีผลกระทบต่อรายรับจากค่าธรรมเนียมการศึกษาและส่งผลต่อการจัดทำประมาณการของงบประมาณปีปัจจุบันและประมาณการล่วงหน้า 3. ภาควิชาโครงการพิจารณาแนวทางการหารายได้เพิ่มเพื่อทดแทนค่าธรรมเนียมนิสิตที่ลดลงโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นและให้ความสำคัญกับแผนการรับนิสิต 4. จัดทำงบประมาณเงินรายได้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อเพิ่มผลงานวิจัยที่มีประสิทธิภาพโดยให้ตั้งงบประมาณเพื่อส่งเสริมหรือสนับสนุนการวิจัยไม่น้อยกว่า10%ของประมาณการรายจ่ายประจำปีเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล 5. จัดทำงบประมาณเงินรายได้เพื่อส่งเสริมการให้บริการแก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติ โดยให้ตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนบริการวิชาการไม่น้อยกว่า5% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อเป็นการสร้างงานบริการวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มพูนความรู้ การบูรณาการเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านการจัดการเรียนการสอนและการวิจัย รวมถึงการสร้างเครือข่ายกับภาคส่วนและองค์กรต่างๆ 6. มหาวิทยาลัยมีนโยบายปรับขนาดอัตรากำลังในภาพรวมของมหาวิทยาลัยให้สอดคล้องกับภารกิจของส่วนงาน ให้มีสัดส่วนที่เหมาะสม จัดทำงบประมาณของกรอบอัตรากำลังพนักงานมหาวิทยาลัยเงินรายได้ โดยไม่เพิ่มอัตราใหม่ และกรอบอัตราที่มีตำแหน่งว่างยังไม่ประกาศรับสมัคร ให้ส่วนงานตั้งงบประมาณรองรับไว้ได้จำนวนไม่เกินครึ่งหนึ่งของกรอบอัตราที่มีอยู่ และตั้งงบประมาณรองรับไว้ 6 เดือน
ตอนนี้เราก็ได้ทราบหลักเกณฑ์ในการจัดทำงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 กันไปแล้วนะคะ และวิธีการจัดทำที่สำคัญมีอะไรบ้าง เราไปดูกันต่อเลยค่ะ
การจัดทำประมาณการรายรับ 1. รายได้ด้านการศึกษา ได้แก่ ค่าบำรุงการศึกษา ค่าหน่วยกิต ค่าธรรมเนียม ที่จัดเก็บจากนิสิต ให้จัดทำประมาณการรายรับเฉพาะที่เป็นรายรับของหน่วยงาน 2. รายได้อุดหนุนวิจัยจากแหล่งทุนภายนอก ให้หน่วยงานจัดทำโดยระบุรายการเป็นชื่อโครงการ และประมาณการรายรับจากส่วนที่ได้รับจัดสรรรายได้รวมกับต้นทุนโครงการ 3. รายได้จากทรัพย์สินทางปัญญาและสิทธิประโยชน์จากงานวิจัย ให้หน่วยงานจัดทำโดยระบุรายการเป็นรายชิ้นงาน และประมาณการรายรับจากส่วนที่ได้รับจัดสรรรายได้ รวมกับส่วนของที่เจ้าของผลงานได้รับจัดสรร 4. รายได้จากการพัฒนาวิชาการ ให้หน่วยงานระบุรายการเป็นชื่อโครงการ และประมาณการรายรับจากส่วนที่ได้รับจัดสรรรายได้ รวมกับต้นทุนโครงการ
เมื่อทุกคนทราบวิธีการจัดทำงบประมาณในส่วนของประมาณการรายรับไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูว่าเราสรุปประเด็นของการจัดทำประมาณการรายจ่าย ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันต่อเลยค่ะ
การจัดทำประมาณการรายจ่าย งบบุคลากร ให้ภาควิชาโครงการจัดทำโดยแยกประเภทของการจ้าง และเงินขึ้นขั้นประจำปีให้ชัดเจน โดยการตั้งเงินขึ้นขั้นประจำปี ให้ยึดหลักเกณฑ์การขึ้นขั้นตามข้อบังคับการบริหารงานบุคคล พนักงานมหาวิทยาลัยเงินรายได้ของหน่วยงาน และปรับขนาดอัตรากำลังในภาพรวมให้สอดคล้องกับภารกิจของส่วนงานให้มีสัดส่วนที่เหมาะสม งบดำเนินการ ค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ ให้พิจารณาจัดทำคำของบประมาณจากฐานการใช้จ่ายจริงของปีบัญชีที่ผ่านมา โดยยึดหลักการและแนวทางการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่า และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะรายการค่าจ้างเหมาบริการ ให้ประมาณการตามรายจ่ายจริง และปรับเพิ่มได้ไม่เกิน5%ค่าสาธารณูปโภค ให้จัดทำประมาณการตามที่คาดว่าจะใช้จริง โดยคิดจากฐานปริมาณการใช้ของปีที่ผ่านมา และยึดหลักนโยบายการประหยัดพลังงานของมหาวิทยาลัยและของรัฐบาล งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ จัดทำคำขอครุภัณฑ์ตามความจำเป็นและประหยัด เช่น ครุภัณฑ์ทดแทน ครุภัณฑ์การเรียนการสอนที่ไม่ได้รับจัดสรรจากเงินงบประมาณแผ่นดิน ตามแผนความต้องการของหน่วยงานที่จัดทำไว้ โดยพิจารณาถึงการใช้ทรัพยากรร่วมกัน พร้อมทั้งระบุรายการครุภัณฑ์จำนวนและหน่วยนับให้ชัดเจน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง จัดทำโครงการโดยผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการประจำหน่วยงานหรือส่วนงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านกายภาพ โดยระบุเหตุผลความจำเป็นและกิจกรรมใช้ประโยชน์ให้สอดคล้องกับผังแม่บท นโยบายและแผนปฏิบัติการของมหาวิทยาลัย พร้อมทั้งระบุสถานที่ก่อสร้างหรือส่วนของพื้นที่ที่จะปรับปรุงสิ่งก่อสร้างอย่างละเอียดและชัดเจน งบเงินอุดหนุน ให้ภาควิชาโครงการระบุรายการเป็นชื่อโครงการ โดยไม่รวมงบบุคลากรและงบลงทุน 1. ค่าใช้จ่ายอุดหนุนทั่วไปเพื่อการดำเนินงาน ให้ระบุประเภทเงินอุดหนุนของโครงการให้ตรงตามประเภทการใช้จ่าย 2. ค่าใช้จ่ายอุดหนุนพัฒนาวิชาการ ให้หน่วยงานนำต้นทุนโครงการมาตั้งเป็นรายจ่ายรายโครงการ ตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ว่าด้วยการพัฒนาวิชาการ พ.ศ. 2559 3. ค่าใช้จ่ายอุดหนุนทุนวิจัยจากแหล่งทุนภายนอก ให้หน่วยงานนำต้นทุนโครงการมาตั้งเป็นรายจ่ายรายโครงการ ดำเนินการตามข้อผูกพันจากแหล่งทุนที่ได้รับ 4. ค่าใช้จ่ายอุดหนุนทรัพย์สินทางปัญญาและสิทธิประโยชน์ ให้หน่วยงานนำส่วนแบ่งของเจ้าของผลงานมาตั้งเป็นรายจ่าย งบรายจ่ายอื่น ให้หน่วยงานจัดทำโดยระบุรายการเป็นชื่อโครงการ โดยไม่รวมงบบุคลากรและงบลงทุน และให้ระบุประเภทงบรายจ่ายอื่นของโครงการให้ตรงตามประเภทการใช้จ่าย งบกลาง เพื่อความคล่องตัวในการบริหารงบประมาณ จึงให้หน่วยงานจัดทำประมาณการได้ไม่เกิน5% ของประมาณการรายจ่าย
เมื่อเราได้ทราบหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการไปเมื่อสักครู่แล้ว ก็คิดว่าผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในระดับภาควิชาและโครงการ ก็สามารถนำแนวทางไปดำเนินการในการจัดทำงบประมาณเงินรายได้ ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 ในส่วนที่เกี่ยวข้องได้แล้วนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะ ขอแจ้งปฏิทินในการจัดทำงบประมาณเงินรายได้ ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 เพื่อเป็นกรอบเวลาในการดำเนินการดังนี้ค่ะ ปฏิทินการจัดทำงบประมาณเงินรายได้คณะวิทยาศาสตร์ ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 วันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2565 กองแผนงาน มก.เปิดระบบ e-Revenue ให้หน่วยงานบันทึกข้อมูลงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 28 มกราคม ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2565 ภาควิชาโครงการบันทึกข้อมูลในระบบ e-Revenue งานแผนและพัฒนาคุณภาพตรวจสอบข้อมูลที่ภาควิชาและโครงการบันทึกในระบบ ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ภาควิชาโครงการบันทึกข้อมูลในระบบ e-Revenue ให้แล้วเสร็จ และจัดส่งเอกสารงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 มายังงานแผนและพัฒนาคุณภาพ สำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์จำนวน 2 ชุด วันพุธที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2565 งานแผนและพัฒนาคุณภาพ รวบรวมและสรุปนำเสนอข้อมูลงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 คณะวิทยาศาสตร์ ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการประจำคณะวิทยาศาสตร์ เพื่อเสนอต่อมหาวิทยาลัยต่อไป
สำหรับคลิปวิดีโอเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำงบประมาณเงินรายได้ประจำปีบัญชี พ.ศ. 2566 ในครั้งนี้ งานแผนและพัฒนาคุณภาพ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินการของทุกคนที่เกี่ยวข้องได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดเอกสารและรับชมคลิปวิดีโอย้อนหลัง ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ หากมีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามมาที่เราสองคนได้ ตามหมายเลขโทรศัพท์ หรือ LINE ที่ขึ้นให้ไว้นะคะ ค่ะ และในโอกาสหน้าคอยชมกันต่อไปนะคะ ว่าพวกเราสองคนจะมีคลิปอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
สำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ